สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก pdamobiz.com นะครับวันนี้พามาชมการ Preview สมาร์ทโฟนตัวล่าสุดจากทางค่าย Sony นะครับก็คือ Sony Xperia Z5 Compact นะครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับคำว่า Compact จากทางค่าย Sony นะครับก็คือเป็นรุ่นที่อยู่ในซีรีส์เรือธงนะครับแต่ว่ามีการลดขนาดหน้าจอลงมา หรือว่าอาจจะลดสเปคลงมานิดหน่อยนะครับเรียกว่าไม่แตกต่างกันมาก ถ้าเทียบกับค่ายอื่นๆเนี่ยเขาจะมีรุ่นที่เป็นแบบว่าเป็นมินิหรือว่าเป็นรุ่น Lite นะครับแต่ว่าคือจะสเปคมันจะห่างกันมากเลยนะครับรวมไปถึงราคาวางจำหน่ายด้วยนะครับแต่ว่าทางค่าย Sony เนี่ยถ้าเป็นรุ่น Compact นะครับคืออาจจะมีลดสเปคแค่นิดเดียวนะครับคือตัวสเปคส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะครับก็อาจจะลดแค่ในส่วนของตัวขนาด body ขนาดหน้าจออะไรพวกนี้นะครับโอเคครับวันนี้ได้มาเฉพาะตัวเครื่องเพียงอย่างเดียวนะครับไม่มีกล่องไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะครับก็เลยขอเป็น preview กันแล้วกันสำรวจฮาร์ดแวร์ภายนอกแล้วก็รวมถึงพูดคุยในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นิดหน่อยนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ขอพูดถึงในส่วนของดีไซน์ก่อนตัวดีไซน์ของ Sony Xperia Z5 Compact นะครับยังเป็น Omni Balance อยู่เช่นเคยนะครับก็เน้นความสมดุลในของทุกสัดส่วนนะฮะ แล้วก็ตัว วัสดุนะครับวัสดุหลักก็จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะฮะรวมไปถึงด้านหลังด้วยนะครับถ้าเป็นตัว Z5 ปกติหรือว่าตัว Z5 Premium จะเป็นกระจกนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัว Compact เนี่ยคือจะเป็นพลาสติก นะฮะ โอเคมาดูกันต่อในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์นะครับด้านหน้านะฮะเริ่มจากด้านหน้าเลยแล้วกันตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้องหน้าความละเอียด5ล้านพิกเซลนะครับลำโพงนะครับ สำหรับลำโพงเนี่ยคือมันจะเป็นลำโพง S-Force นะครับ Surround นะฮะก็คือจะเป็นลำโพงสเตอริโอนะฮะมีทั้งลำโพงนะครับ ตัวที่เป็นลำโพงสนทนาด้วยแล้วก็เป็นลำโพง media ด้วยนะครับด้านบนนะฮะสองข้างนะครับด้านบนด้านล่างนะครับเป็นสเตอริโอนะฮะ S-Fox Surround นั่นเองนะครับจากทางค่าย Sony นะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็จะมีไฟแจ้งเตือน LED notification นะครับก็จะอยู่ติดกับตัวเซ็นเซอร์นะฮะแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ของ Sony นะครับ ในส่วนของ ตัว 3 ปุ่มนะครับ Navigator เนี่ยก็คือจะเป็น on screen button นะครับรวมอยู่ในหน้าจอนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกในตอนต้นก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นลำโพง สเตอริโอนะครับที่ใช้งาน เป็นลำโพง media ลำโพงหลักของตัวเครื่องนั่นเองนะฮะ ดูกันต่อที่ด้านล่างนะครับก็จะมีพอร์ต Micro USB นะครับซึ่งแล้วก็ชาร์จไฟตามปกตินะฮะตัวนี้จะเป็นไมค์สนทนา ย้อนกลับมาดูที่ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ซีรีส์นะครับ ก็จะเป็น Xperia นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นช่องนะครับเป็นฝาปิดสำหรับช่องใส่ซิมการ์ดแล้วก็ ตัวหน่วยความจำภายนอกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวขอหมุนมาทางนี้แล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ ใส่ซิมการ์ดนะครับ มันจะมีถาดรองนะฮะใช้เป็นนาโนซิมนะครับ ส่วนช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ micro SD card นะครับหน่วยความจำภายนอกนะฮะรองรับได้สูงสุดถึง200 กิกะไบต์นะฮะแล้วก็เอกลักษณ์ของค่ายนี้นะครับ ก็คือจะมีช่องสำหรับร้อยสายคล้องข้อมือ สายคล้องคอนั่นเองนะฮะก็ไม่ได้ตัดออกไปนะครับ ดูกันต่อที่ด้านบนนะฮะก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ 3.5 มิลลิเมตรปกติ ตรงนี้ก็จะเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็รวมถึงเป็นไมค์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงด้วยนะฮะ มาดูกันต่อที่ด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับ นะฮะก็เป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่องนะฮะแล้วก็รวมถึงเป็น finger print scan นะครับก็คือเป็นตรงนี้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับสแกนลายนิ้วมือด้วยนะฮะ ถัดลงมาจะเป็นปุ่ม volume rocker นะครับ เพิ่มลดระดับเสียง ตรงนี้จะเป็นปุ่มชัตเตอร์กล้องนั่นเองนะฮะก็การจัดวาง layout เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะ คือไม่ชิดกันมากนะครับ มาดูกันต่อที่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะมีกล้องนะฮะกล้องหลักความละเอียด 23 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ G นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 1/2.3 นิ้วนะฮะ แล้วก็เป็นเซนเซอร์เนี่ยคือจะเป็น Sony Exmor RS นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ แล้วก็มีไฟแฟลช LED แฟลชมาใช้งาน 1 ดวงนะครับ ถัดลงมานะฮะก็จะเป็นโลโก้ของ NFC นะครับ โลโก้ Sony นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นโลโก้ของตัวซีรีส์รุ่นนะฮะก็จะเป็นคือตัว Xperia นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นฮาร์ดแวร์ภายนอกนะฮะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ขนาดนะฮะก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับ มีความบางอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตรต้องบอกว่าค่อนข้างจะหนานิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับ เพราะว่าวัสดุหลักเนี่ยคือจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ก็จะหนักอยู่ที่ 138 กรัมนะฮะในส่วนของตัว specification นะครับ ก็เดี๋ยวขอบอกเล่าสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะก็เดี๋ยวขอ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ตัวชิปเซ็ตก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon 810 นะครับ MSM 8994 นะครับ ตัวนี้เป็น CPU Octa Core 64 บิต ความเร็ว 1.5 GHz นะครับ ตัวประมวลผล GPU ก็จะเป็น Adreno นะครับ 430 นะฮะ ให้รอมมาใช้งานที่ 32 GB นะครับ รองรับหน่วยความจำภายนอก Micro SD card สูงสุดที่ 200 GB มีแรมมาให้ใช้งาน 2 GB นะครับ ตัวหน้าจอนะครับเข้ามาพร้อมกับหน้าจอขนาด 4.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด HD นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือมาพร้อมกับเทคโนโลยี Triluminos Display นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือจะเป็น X Reality Engine นะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ พวก network ก็คือจะรองรับ 2G 3G ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึง 4G LTE ด้วยนะฮะ สำหรับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้คือรองรับ Wi-Fi AC นะฮะแล้วก็ตัว Bluetooth ก็คือจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด 4.1 นะครับ มี NFC มี DLNA มี Miracast มาให้ใช้งานนะครับ คือการเชื่อมต่อเนี่ยถือว่า ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้องหน้าก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ คือตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะเป็น Exmor R นะครับ ปกติตัวเก่านะครับ ส่วนกล้องหลังก็จะมาพร้อมกับความละเอียด 23 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Exmor RS นะครับเลนส์ G นะครับ ตัวนี้มีจุดเด่นตรงที่มาพร้อมกับระบบโฟกัส PDAF นะครับ หรือว่า Phase Detection นะครับ โฟกัสได้ไว 0.3 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะก็มี Clear Image Zoom นะครับ ซูม 5 เท่าโดยที่ไม่สูญเสียความคมชัดนะครับ สุดท้ายนะครับขนาดตัวเครื่องเนี่ยคือบางอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตรตามที่บอกนะครับ หนัก 138 กรัม สำหรับความจุของแบตเตอรี่นะครับ จะให้ความจุมาที่ 2,700 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จุดขายของเขาที่มีมาอย่างเนิ่นนานนะครับ อย่างเช่นตัวกันน้ำกันฝุ่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ระบบกันน้ำกันฝุ่นในมาตรฐาน IP68 นะครับ คืออยู่ในน้ำลึกได้ 1.5 เมตร เป็นเวลา 30 นาทีนะฮะ แต่คือแนะนำคืออย่าไปดำน้ำเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาตามมาได้นะครับ ก็โอเคครับคร่าวๆนี่ครับเป็นสเปคคร่าวๆ มาพูดถึงในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมาพร้อมกับAndroid นะฮะในเวอร์ชัน 5.1 นะครับ 5.1 Lollipop นะฮะ นะครับ แล้วก็มี plan ที่จะไปอัปเกรดแน่นอนครับ คือจะไป Android M อยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนลอยแพ้แต่อย่างใดนะฮะ ในส่วนของ Storage นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะเหลือ พื้นที่นะครับ 32 กิกเนี่ย จะเหลือให้ใช้งานจริงก็จะอยู่ประมาณ 21 กิกกว่าๆนะฮะ ตัว Launcher นะครับ ตัว Launcher ก็จะเป็น Xperia Launcher นะครับจากทางค่ายนะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวหน้า App Drawer เนี่ยจะมีการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นตัว Manager ที่เคยอยู่ฝั่งซ้ายมือก็จะไม่มีนะฮะแล้วก็จะ ไปย้ายอยู่ด้านบนแทนนะครับ ก็จะเป็น Manager App จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Notification ด้านบนก็จะเห็นว่าจะไม่แสดงนะครับ ก็จะเป็นการซ่อนไว้นะฮะ สำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆ คนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ค่ายนี้คือมีจุดเด่นคือมีแอปคอนเทนต์ที่เป็นของตัวเองนะครับ หลายตัวด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Music Player เป็นแอปอัลบั้มแอป Video Player นะครับ หรือว่าเป็นแอปที่เกี่ยวกับพวกสุขภาพ อย่างเช่น Life Log หรือว่าTag ID หรือว่าจะเป็น Smart Connect นะครับที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับตัว Wearable หรือว่าตัว device ต่างๆ จากทางค่าย Sony นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก หูฟังอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ สำหรับตัวแอปพลิเคชันนะครับผมคงไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่พูดถึงของใหม่ก็แล้วกันของใหม่ที่มีเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มจากตัว Party Share ก่อนแล้วกันนะฮะตัวนี้ก็คือจะเป็นการแชร์คอนเทนต์นะครับ ระหว่าง สมาร์ทโฟน Sony จากค่าย Sony ด้วยกันนะครับ อย่างเช่น มีรูปนะครับ หรือว่ามี playlist อะไรพวกนี้เราสามารถแชร์ให้เพื่อนได้เลยนะครับ ผ่านทาง Wi-Fi นะครับ คือไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเขานะฮะ สำหรับ จุดขายอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คงเป็นเรื่องในส่วนของตัว ระบบเสียงนะครับ ก็คือตัว Sony Xperia Z5 นะครับคือในซีรีส์นี้ทั้ง 3 ตัวเลยก็คือจะมาพร้อมกับ ระบบเสียงที่เป็น Hi-Res Audio นะครับ ก็คือรองรับ bitrate นะครับ รองรับไฟล์ bitrate สูงนะครับ คือเป็น bitrate 24 บิตนะครับ 192 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ ก็ พวกไฟล์ที่เป็น lossless นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยทันทีนะฮะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางระบบเสียงผ่านหูฟังธรรมดา หรือว่าจะเป็น wireless ก็ได้นะครับ คือมันจะมีเทคโนโลยี LPDC นะครับ ก็คือ LDAC นั่นเองนะครับ ใช้งานร่วมกับหูฟังที่เป็น wireless นะฮะ ก็จะได้ อรรถรสในการฟังเพลง แต่ว่าตัวหูฟังเนี่ยต้องรองรับด้วยเช่นกันนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวฟีเจอร์นะครับ ก็คือจะเป็น DCHX นะครับ ช่วยดึงรายละเอียดของเสียงไฟล์ที่ถูกบีบอัดมาอะไรพวกนี้นะฮะ รวมไปถึงจะมี Digital Noise Cancelling นะครับ ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนนะฮะ ก็มาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น Sound นะฮะ สักนิดหนึ่งนะครับ Audio Setting ก็จะเห็นว่ามันจะมี ฟีเจอร์อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือจะเป็น DCHX นะครับ ตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพเสียงที่ถูกบีบอัดมานะฮะ แล้วก็ ตัวนี้คือจะเป็นฟีเจอร์เก่านะครับ Clear Audio Plus นะครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ Sound Effect นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Equalizer อะไรครับนะฮะ แล้วก็รวมไปถึง ตัว S-Fork Front Surround นะครับ ตัวนี้เวลาใช้งานพวกการดูหนังดูวิดีโออะไรพวกนี้ก็คือจะมีการเพิ่มปรับปรุงคุณภาพของตัวลำโพงนะฮะลำโพงด้านหน้านะครับลำโพงสเตอริโอของตัวเครื่องนะฮะก็เปิดใช้งานฟังก์ชันนี้นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าในส่วนของตัวซาวเนี่ยมีการปรับปรุงครับทั้งในส่วนตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ด้วยนะฮะ คือรองรับ Hi-Res Audio นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ปรับปรุงแน่นอนเลยก็คือกล้องนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะฮะตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด 23 ล้านพิกเซลนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในโหมดนะฮะ Superior Auto เนี่ยคือสามารถใช้งานความละเอียดสูงสุดได้แล้วนะฮะก็จะเป็นความละเอียดนะครับ เป็น 23 ล้านพิกเซลนะฮะตามที่เห็น นะฮะ ก็สามารถเลือกใช้งานได้เต็มความละเอียดรวมไปถึง การ ปรับแต่งนะครับ ถึงจะเป็นโหมด auto ก็จริงแต่ว่าก็ปรับแต่งได้ในส่วนเบื้องต้นก็คือจะเป็นในส่วนของตัวความสว่างแล้วก็ ในส่วนของ Color นะครับ ก็จะเป็น ความอิ่มตัวของสีนั่นเองนะฮะ ส่วนโหมดต่างๆเนี่ยคือไม่ได้แตกต่างจากไปจากเดิมนะก็จะมีโหมดใช้งานมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฟิลเตอร์ต่างๆนะฮะอย่างเช่น AR Effect เนี่ยครับหลายคนน่ารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับคงไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด extension มาใช้งานเสริมได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่มีความเกี่ยวเนื่องกันก็สามารถจะโหลดมาใช้งานได้ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็น background defocus นะฮะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้งานได้นะครับสำหรับ manual นะครับโหมดปรับแต่งเองนะฮะโหมดควบคุมการใช้งานด้วยตัวเองนะครับ ก็ นะฮะสามารถที่จะปรับ white balance นะครับ ปรับ ชดเชยแสงนะครับ ส่วนที่ยังทำไม่ได้ตอนนี้ก็คือจะเป็น ในส่วนของ Speed Shutter ยังไม่รองรับนะฮะ โอเคครับคร่าวๆแล้วกันนะฮะในเรื่องของตัวโฟกัสเนี่ยก็คือมันจะมีการปรับปรุงที่ดีขึ้นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบโฟกัสแบบ PDAF นะฮะก็จะ มีความไวในการโฟกัสขึ้นนะฮะ 0.3 วินาทีนะครับ แล้วก็ จุดขายอีกอย่างหนึ่งคือเป็น Clear Image Zoom นะครับ ซูมได้ 5 เท่านะฮะ ซูม 5 เท่านะครับ โดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียดนะฮะ ก็ยังได้ความคมชัดอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดขายนะฮะในเรื่องของตัวกล้องนะครับ มีการปรับปรุงทั้งในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์รวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์ด้วยนะฮะ โอเคครับคร่าวๆแล้วกันนะฮะในส่วนของการ preview นะครับ เดี๋ยวไปลงลึกกันอีกทีหนึ่งในบทความ ที่เป็น full review แล้วกันนะครับ วันนี้คงแนะนำคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวผมขอสรุปนะครับ สรุปจุดเด่นจุดขายของตัว Sony Xperia Z5 Compact แล้วกันนะฮะคือจุดเด่นเนี่ย ในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ ก็คือมาพร้อมกับ ระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ เป็นครั้งแรกของค่ายนี้ แต่ว่าค่ายอื่นเขามีมานานแล้วนะครับ แต่ว่า Sony ก็คือเพิ่งจะมีก็เลยเขาก็เลยชูมาเป็นจุดขายนะครับ แล้วก็ยังคงระบบกันน้ำกันฝุ่นไว้เหมือนเดิมนะครับที่ IP68 นะครับ สิ่งที่ปรับปรุงขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือจะเป็นเรื่องระบบเสียงที่ผมบอกไปก็คือรองรับ Hi-Res Audio นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือรองรับ LDAC นะครับใช้งานร่วมกับหูฟัง wireless นะครับ ก็ยังได้คุณภาพที่ดีนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของกล้องนะครับ มาพร้อมกับความละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 23 ล้านพิกเซลนะครับ โหมดSuperior Auto คือทำได้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวโฟกัสก็จะเป็น Hybrid Focus นะครับ รองรับระบบ PDAF นะครับ หรือว่า Phase Detection นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว Clear Image Zoom เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมที่ได้ 3 เท่าตัวนี้ก็จะเป็น 5 เท่านะครับ โดยไม่สูญเสียความคมชัด แล้วก็ระบบการสั่นนะครับ Steady Shot เนี่ยก็คือจะ มาพร้อมกับตัวใหม่นะครับ ก็คือจะเป็น Intelligent Active นะฮะ ก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับถือว่าเป็นจุดขายอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของตัว ระบบประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น โหมด Stamina Mode นะฮะก็ เป็นระบบประหยัดพลังงานนะฮะก็จะเห็นว่าถ้าเลือกเป็น Ultra เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบยาวนานเลยนะครับถึง 9 วันด้วยกันนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดขายนะจุดขายอีกอย่างหนึ่งนะครับระบบการจัดสรรพลังงานของทางค่าย Sony นะฮะ โอเคครับคร่าวๆแล้วกันนะฮะคงไม่ลงลึกนะครับในรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวยังไงเนี่ยใน full review คงจะเขียนละเอียดกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้อง ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ